ข่อยไปไถหน้าก่อนข่อยต้องแบกแอกใหญ่ๆเลยข่อยต้องแบกแอกใหญ่ๆเลย
พอดีเลย พอดีเขาล็อกในคอเลย
เดี๋ยวนอนบ่ได้นอน
ไปยัง
การอยู่
ไปการอึง
มีจะโต
เอาอย่าเอามาปล่อยนี่เด้ออึงอะเด้อตะกบกับมาแห้งแล้ว
นอนบ่หลับบ่บัดนี้
ปล่อยเพิ่นแล้ว
นอนบ่หลับได้บ่ติโอ้ยคนลุกมาบางเช้านี่ห้องโอกโอกอยู่
เจ้าสิมาอัน
กบหกโลเจ็ดโลได้ก็ปล่อยลงนี่กบมาการบ่ได้ได้
เออ
อภัยทาน
อ่า
อยู่บ้านยังบ่เอา
มา มา มาการเอาอยู่พี่เด้อ
อ่ะ
กบเปล่า
เจ้ามาการเอาอยู่พี่
กบแม่ไข่ก็ปล่อยลงนี่สามโลครึ่งสี่โลแล้ว
เขียดอภัยทาน
บ่แม่นสามโลครึ่งเว้ยเจ็ดโลแล้วสามสิบกว่าตัว
เออ เจ้าบ่ไปไทยคนไทยเล่าติ
เออ
เอาเด้เฮ็ดเพิ่นน่ะนะ
อันอันนี้มันแบกแอกเด้
มาซอยเวียกซะก่อน
ผู้ใดสิบังคับหางไทย
ก็บอกว่าให้ไปซอยพ่อซอยแม่อยู่นั่นน่ะ
มึงดูมันมันมันแบกแอกผู้ใดสิจับหางไทยมัน
ไปก็ให้มึงนูเอา
เจ้า เจ้าบ่คือว่าเจ้าสิเอาซั่น
ให้มึงนูแบกลอตเตอรี่เมื่อเมื่อเหรอ
อืม
เออ
ซอยกันเลยสิ
บ่หาว่า
มันจักโลน่ะ <laughs> สี่ห้าร้อยโล
แม่นว่าง่ายดอก
ถ้าข่อยไปหาดำหน้าไปเอ้ยถ้าข่อยไปหาไถหน้าแล้วก็โดนโตนน้ำสาเลยลุงไป
โอ้ยก็ไถหุดยังบ่ได้ใช้ดอก
สาเจ้าน้ำบ่เต็มแล้วบ่
กดปิ้งหอมแล้วมั้ยจ๊ะ
อัน
ตาเพิ่นบอก
เออ
เอากระถามเพิ่นได้เพิ่นไปกล้าหนึ่งเลย
เต็มเบิดแล้วได้แล้วอยู่หน้า
สวัสดีครับยายหน่อย
เต็มมาแล้วบ่
ล้นแล้ว
โอ้ย ไม่คิดว่ายายหน่อยจะมาจะได้เอาเงาะมาให้
น้ำล้นทีบเนาะมื้อคืน
ปีนี้เขาไปเฮ็ด
พอดี
เมื่อคืน
พอดี FC เขามาลำเก้าสิบเก้านางลำมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ลำเก้าเก้าสิบเก้านางลำ
อืม
พรุ่งนี้มาอีกไหมล่ะ
อ่า
เจ้าเฮ็ดหน้าป่ะปีนี้ลูกเสือ
โอ้ยสิได้ไปแอมแปร์หน้าแล้วแล้ว
เออ
หน้าน่ะสาวไพ่กับเพิ่นก็ให้ลุงเล่เฮ็ดแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดล่ะ บ่ได้เฮ็ดหลายดอก
หน้าเจ้าดี
กับโอ้ยมันบ่พอแห้งแล้วดอก
เออให้เพิ่น
มันลูกอีก
ให้ให้ให้เพิ่นเฮ็ดไอ้ตะเฮ็ดตะกร้า
บักนูบักบิ๊กก็ใหญ่เป็นบ้าวเลยเนี่ยเป็นบ้าวแล้วเขาเฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้ยมีแต่ขี้ข้านลูกลูกเสือฮะ
แม่นอีหลี
ลูกเสือเป็นแต่คนขี้ข้านนั่นว่าห่วย
เจ้าอย่าเว้าดุเลยนะ
ได้กินข้าวย้อนบ่ล่ะลูกเสือผมถามเจ้าตรงๆเอาเจ้าจังสิย่องลูกเจ้าเด้
เจ้าอย่าเว้าดุนะไอ้สิทธิ์
บ่ย่องกันนะ
อืมพากันมาก่อน
กล้ามากัน
พอได้ซอยตีนซอยมืออยู่
ของง่วงเขาเลย
อืม
เอามาคันสิสิไปไถมื้อนี้บ่ฝนมันเพิ่งตกใหม่แล้วก็สิไปไถอีบ่
เอาบ่เลย
ไถหมองมันแข็งแล้วก่อน
ไปไปไถหุดตะกร้าพุ่นแหละ
เราสิเฮ็ดตะกร้า
ฮะ
เราสิเฮ็ดตะกร้า
ไถหุดตะกร้า
เออ
ไปเบิ่งหน้ามาเข้าไป
สองนั่นสองนี้
ที่จะสิไปเปียงน้ำบ่
เพียงน้ำใส่หน้า
ผมว่า
ไป
เอาควาน
ได้อ่านต่ำนะ
แม่เหรอแม่
ควานชิดควาน
เออเอา
ได้แล้วเด้บัดนี้
เอานี่เอาให้ละ
ฝนค่อยพาใส่นี่เมื่อคืนนะโอ้ย
ข่อยก็ว่าข่อยขึ้นอยู่เด้อู้เห็ดแผ่นพื้นไปฮอดพุ่นละพ้นสาดเขาเงื่อนเล่าสภาพข่อยก็ว่าจะได้มันคือ
บัด บ่บัดนี้เขาจะเอาเชื้อราอีกตัวหนึงขึ้นมาปิดตัวนี้บัดนี้
เออ
เชื้อราจะเอาออกไปแล้วมันยิงใส่ตัวนี้
ซิลิโคนซิลิโคน
บ่เชื้อรายิงทับก่อนเพราะว่ายิงแล้วออกอยู่
เออทับใหญ่ๆมันก็เช่าผ่าน
อืมมันยิงตัวนี้มันยิงตัวนี้กันบัดนี้เอาเฮ็ดในเฮ็ดงานน่ะโอ้ยเนาะ
อ๋อ
บอกง่ายคนอยู่ทางใต้เห็นบ่
งาน
สายเฮ็ด
ฮะ
คนอยู่ทางใต้เห็นบ่
นั่นดิไปเลย
ทางเรื่องความไปแล้ว
อันนี้เฮ็ดหลังคาตัวนี้นี่
ตัวหลังคาขึ้นอีก
เฮ็ดเป็นอีกตัวหลังคาตัวหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยอีกห้องหนึ่งเพื่อเพื่อม้วนโอมก็อยากอยู่คนละห้องนะ
อืมเฮ็ดหลังคาคือสิต่ำ
หืม
เฮ็ดท่วมหัวใส่ได้ใส่ล่างได้เนาะ
นุไปจอยนุ
เออตัวนี้ใส่ล่างน้ำน้ำฝนเฮ็ดซองน้ำตกคือกันนี่ล่ะเฮ็ดเป็นซองน้ำตกคือกัน แต่ว่าน้ำตกแรกตัวเนี้ยน้ำตกแรกต้องอยู่ระดับตัวนี้ มันต้องอยู่นี่แล้วตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยนะน้ำตกมันอยู่ตรงเทิงอย่างหน่อยอาศัยมาใส่ล่างน้ำตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้เอาออก ใส่ล่างน้ำแทน อันนี้เอาออกใส่ล่างน้ำแทน เพราะว่าเนี่ยก็แต่งสวยซื้ออันนี้นะเมื่อกี้เป็นนอกดาวว่างอยู่กับพื้นนะมันใส่บ่ได้เดี๋ยวเข้าใจบ่นั่นมันแค่สวยงามไม่เฉยเนี่ยมาเนี่ยเวลาฝนสาดเนี่ยเอาไปดีเต็มๆเลย มองรับฝนน้ำฝนโดยตรงเลยตัวนี้ มันย่อยลงไปมันก็ได้โครงสร้างมันแต่ว่ามันสวยงามเลยแต่ว่าการใช้งานมันไม่ มันไม่โอเค มันบ่รอด.